เปิด 10 อันดับประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในปี 2025 ไทยอยู่อันดับที่เท่าไหร่ รายงานความมั่งคั่งโลกประจำปี 2025 โดย Union Bank of Switzerland ได้จัดอันดับ 50 ประเทศที่ร่ำรวยที่สุดในโลก โดยวัดจากมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมของภาคครัวเรือนสะท้อนความมั่งคั่ง อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา ความมั่งคั่งรวม 163,117 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 5,289.8 ล้านล้านบาท สหรัฐอเมริกายังครองตำแหน่งประเทศที่มั่งคั่งที่สุด ด้วยความหลากหลายทางภูมิศาสตร์และวัฒนธรรม ตั้งแต่มหานครนิวยอร์กไปจนถึงธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ของอุทยานแห่งชาติเยลโลสโตนและแกรนด์แคนยอน สะท้อนถึงพลังทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งและมีเสถียรภาพ อันดับที่ 2 จีน ความมั่งคั่งรวม 91,082 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 2,953.8 ล้านล้านบาท จีนคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างประวัติศาสตร์อันยาวนานและความก้าวล้ำทางเทคโนโลยี จากพระราชวังต้องห้ามสู่ตึกระฟ้าที่ส่องสว่างในเซี่ยงไฮ้ จีนได้แสดงให้เห็นถึงการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างก้าวกระโดดและทรงพลัง อันดับที่ 3 ญี่ปุ่น ความมั่งคั่งรวม 21,332 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 691.9 ล้านล้านบาท ญี่ปุ่นนำเสนอภาพของอดีตและอนาคตที่อยู่ร่วมกันอย่างสมบูรณ์ ความมั่งคั่งของญี่ปุ่นไม่ได้มาจากแค่อุตสาหกรรม แต่ยังมาจากวัฒนธรรมที่แข็งแกร่งและเป็นเอกลักษณ์ อันดับที่ 4 สหราชอาณาจักร ความมั่งคั่งรวม 18,056 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 585.6 ล้านล้านบาท ด้วยประวัติศาสตร์อันยาวนาน สถาปัตยกรรมที่งดงามในลอนดอน และสหราชอาณาจักร ยังคงเป็นศูนย์กลางทางการเงินและวัฒนธรรมที่สำคัญของโลก อันดับที่ 5 เยอรมนี ความมั่งคั่งรวม 17,695 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 573.9 ล้านล้านบาท เยอรมนีเป็นที่รู้จักในฐานะดินแดนแห่งนวัตกรรมและความคิดสร้างสรรค์ มีกรุงเบอร์ลินเป็นศูนย์กลางของศิลปะ สะท้อนความแข็งแกร่งของภาคอุตสาหกรรมและคุณภาพชีวิต อันดับที่ 6 อินเดีย ความมั่งคั่งรวม 16,008 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 519.1 ล้านล้านบาท อินเดียคือดินแดนที่เปี่ยมด้วยสีสันและจิตวิญญาณ จากความคึกคักของเดลีและมุมไบ อินเดียเป็นประเทศที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และมีวัฒนธรรมที่หลากหลายน่าค้นหา อันดับที่ 7 ฝรั่งเศส ความมั่งคั่งรวม 15,508 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 502.9 ล้านล้านบาท ฝรั่งเศสคือตัวแทนของความสง่างามและศิลปะ เป็นสินทรัพย์ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศ อันดับที่ 8 แคนาดา ความมั่งคั่งรวม 11,550 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 374.6 ล้านล้านบาท ด้วยธรรมชาติที่กว้างใหญ่และอุดมสมบูรณ์ ถือเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และคุณภาพชีวิตที่ดีเยี่ยม อันดับที่ 9 เกาหลีใต้ ความมั่งคั่งรวม 11,041 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 358.1 ล้านล้านบาท เกาหลีใต้โดดเด่นด้วยพลังของเทคโนโลยี สะท้อนของการผสมผสานวัฒนธรรมดั้งเดิมเข้ากับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ทำให้เศรษฐกิจเติบโตอย่างรวดเร็ว อันดับที่ 10 อิตาลี ความมั่งคั่งรวม 10,600 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 343.8 ล้านล้านบาท อิตาลีเปรียบเสมือนพิพิธภัณฑ์มีชีวิตที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์และศิลปะ เป็นมรดกทางวัฒนธรรมเหล่านี้ คือความมั่งคั่งที่ประเมินค่าไม่ได้ ส่วนประเทศไทยอยู่ในอันดับที่ 31 มีความมั่งคั่งรวม 1,581 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ 51.3 ล้านล้านบาท สะท้อนภาพของประเทศที่มั่งคั่งด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรมและธรรมชาติอันงดงาม ตั้งแต่ทุ่งนาสีเขียวขจีมรดกโลกอย่างอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัย สู่แสงสีและความมีชีวิตชีวาของกรุงเทพมหานคร รวมถึงเสน่ห์ของวัดวาอารามอันเงียบสงบในเชียงใหม่ และชายฝั่งทะเลภาคใต้ที่งดงามอย่างภูเก็ตและเกาะสมุย ล้วนเป็นสินทรัพย์สำคัญที่ดึงดูดผู้คนจากทั่วโลก และสร้างความมั่งคั่งให้กับประเทศอย่างยั่งยืน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นเพื่อนกันได้นะครับ